ขอสวัสดีครับทุกท่านเฮาอยู่ที่บ้านผมเองครับ บ้านแอลมอง จังหวัดขอนแก่นครับ Now we are at my cave แอลมอง บ้านแอลมอง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับขอนแก่น province ให้ดูนิดนึงครับ นั่นต้นกล้วยครับ banana trees mango trees ดูความร่มรื่นครับ เออกูโน่อ๋อ ใช่ มื้อนี้กูโน่เฮ็ดหมูเค็มเฮาสิพาไปกินหมูเค็มครับ Today my auntie Gono, she made salty pork, the old school from China. บักม่วงครับ บักม่วง มีพอดบักมี่เหมือนได้บ้านผมนี่ ครั้งแรกนี่พาสำรวจบ้านเนี่ย พาไปดูรถผมสมัยก่อนไหม I want to show you my car when I was 18 teenagers. My old school car. Not that the big one. Here my exhaust. ขยะญี่ปุ่นครับ ใครเคยเห็นรถคันนี้บ้างครับ Two of pipe of exhaust. โอ้จอดจนยางแบนหมดแล้วโหดแม่งเอ้ย เอาให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ ให้ดูแค่นิดเดียว เดี๋ยวดูเยอะ เดี๋ยว โดน <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ขับแล้วครับ ไม่ค่อยได้ขับแล้วครับ ขับปกอ้วน ไปกิน ไข่อะไรนะ หมูเค็มโกโนกัน We gonna have dinner. 5, no 5 or 5 p.m. เมียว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  เฮ้ย ทักทายกล้องหน่อย เร็ว อะไร
อาย
เร็ว
นู่นเสร็จแล้วพอดีทำหมูเค็มเสร็จแล้ว
มากินด้วยกันไหมมาเร็ว
ไม่เอาขึ้นมาไม่เอาขึ้นมา
เหรอ
เออกินไว้กินไว้ มันไม่ชอบมันขึ้นมาสกปรก
เหรอ โอ้นี่หมูเค็มครับ กินกับบักม่วงป่ะ
มะม่วงของบ้านเราเองลูก
กินกับยังป่ะเนี่ย
กินข้าวเขาก็เนาะ
เอาป่ะ
มะม่วงนั้นเอามาช่อเฉยๆเพราะว่ามะม่วงบ้านเขาเองมะม่วงแก้วกำลังเริ่ม
เอาป่ะว่ามันกินกับบักม่วงไหม นี่ว่าสิทอดปลา
นี่ไงจะ
เอาตัวทอดไหม
ทอดเลยนะ
เออ
มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นปลานิลแดดเดียว
อันนี้ปลายัง เออ
เราก็แค่ทอดเฉยๆ
อืม
ปลานิลแดดเดียวเราจะใช้ ช่วงหางของมันเพราะว่าหางของมันนี่มัน
อืม
มันออกกำลังกาย
อืม
มันจะอร่อย
เด้อ
คิดว่านะ
ซีหมูแซ่บบ่ดิ
จิ้มไหม
สูตรจากเต็งซั่วเทาบ่
บอ จากเมืองไทยเนี่ยนะ
อืมนุ่มดีคนเราหมักเหรอ
ไม่ก็เราไม่ได้หมัก
มันก็นุ่มวะ
มันก็มีวิธีแหละเนาะ
อยู่ไหมไปบอกเขาเจ้าซ้ำ
บอก เอาจะให้บอกเหรอมันทำเสร็จแล้วน่ะ มันไม่มีวิธีทำนะ
เออ วันหลังก็ได้อืม
โอ้ยไม่รู้ว่าอูว่างงั้นจะให้อูมาถ่ายโกโนเพิ่งทำเสร็จน่ะ
ว่างอึดเรียกนอนอยู่บ้าน
อันนี้ทอดเฉยๆลูกอันนี้ทอดเฉยๆ
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรเป็นการทอดเฉยๆ
อืม อันนี้ทอดเลย
เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อน รอให้น้ำมันร้อนแล้วเราถึงจะเอาลงไป
โอเค
แล้วก็ทอดไฟกลาง
น้ำมันห่อน
ปลานิลแดดเดียว
เออ
และเฉพาะเนื้อ
อืม Waiting until the pan is hot. After that, put the fish into the pan. ใส่ลงไปไหมมันทันได้ฮ้อนบ่
ยัง
อุ้ย
เห็นไหมเงียบเลย <laughs> รอเดี๋ยว โอเคกำลังจะได้ละ อันนี้ได้แล้วนะคะ
เออ โอ้กลิ่นหอมเป็นปลาอะไรอะปลาเขมรเหรอ
ไม่ปลาบ้านเราปลานิลปลานิลบ้านเราเนี่ย
ปลาเข็งบ่
ไม่ปลานิล
อ๋อ
ก็ยังว่าปลานิล
เอาบ่
ปลานิลปลานิลของบ้านเรานี่แหละ
เออ
ของเมืองไทยนี่แหละ
อืม ทำไมคุณโนไม่เอาปลาเข็งมาทอด
ไม่ ปลาเข็งมันหาไม่เจอไง
หรอ
แล้วแต่เจอปลาอะไร
ปลาคอปลาคอดิ
ปลาเข็งไม่มี
ทอดไปโหลดเด้อ เขาว่าท่านได้สุก
กินกลับไปก่อน
อืม พี่เอ็มมาบ่พี่เอ็ม
นี่เดมันต้องโทรถามมันน่ะคนโนบ่รู้แต่ก็โนบ่ได้เอิ้นนี่บ่เอิ้นก็คือสิบ่มาหรอก
ยังวะ เฮ็ดงานหนักบ่
นานี้มันขายดีฝนตก
สุดยอด แซ่บ โอ้ยทอดหมูเค็มครั้งนี้โคตรอร่อยเลย
มันสุกใหม่ๆลูก
ว่ามันไม่แข็งนะมันนิ่มๆอร่อย
มันสุกใหม่ไง ถ้ามันค้างคืนมันจะแข็ง มันจะเหนียวมันจะเหนียว
อร่อย
อันนี้มันสุกใหม่ๆมันก็อร่อยของทุกอย่างอะสุกใหม่ๆจะอร่อยทั้งนั้นแหละลูก
แมนทุกอาหารครับแบบที่โกโน่ว่า
เออต้องรอกินน่ะล่ะดี
คือเสร็จปุ๊บ
ซื้อกลับบ้านยังไม่อร่อยเลย
ร้อนๆกินเลยนั่นแหละอร่อย
จ้าถูกต้อง
Eat fresh. You should eat fresh.
รอกินเลยนั่นแหละเอาคุณอูมาถ่ายหน่อยลูกกำลังสวย
เอา ใส่
อันนี้กลับหนึ่งด้านแล้วกลับไปด้านนี้มันไม่ร้อนเลย กลับด้านหนึ่งแล้วนะ
เออ
ก็รอให้เขาเหลือง
เออ เหลืองนี่คือหนังเหรอ
ทั้งสองด้านเหลืองเหมือนตรงนี้
อ๋อเออ
เหมือน
ใกล้เสร็จแล้ว รอให้หนังมันกรอบครับ Waiting for the skin of the fish crispy.
โอ้ร้อน
ปลาคือสิยังกินบ่ได้หรอวะว่ามันฮ้อน
รอแป๊บนึง กินชิ้นล่างก่อนลูก
ฮะ
ชิ้นล่างอ่ะชิ้นล่างกินไปแล้ว ชิ้นข้างล่าง
เออ
ไม่ถ่ายจะเสร็จแล้วนี่สวย
เขาชุกไว้เขาเบิ่งให้นะ
เขาสุกแล้วเดี๋ยวโกให้ถ่ายมันสุกแล้วนี่เป็นแบบนี้
อืม
โอ้แต่เขาให้ได้ครับ
บักม่วงบ้านเฮาบ่
แม่
คืออันใหญ่แท้
มันหน่วยใหญ่หน่อยๆหน่วยใหญ่กับนี่หน่อยๆนี่ครับ
กูนอนที่อยู่เลย
นะ
ที่อยู่จะขวดนะ
อยู่เนาะ
ครับ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ เอ้าอูเพิ่งฮู้ได้เดี๋ยวว่ามื้อนี้วันหยุดไหม
วันนี้วันหยุด
มื้อนี้หยุดบ่
มื้ออื่นก็หยุด3 วัน
โอ้
เสาร์อาทิตย์มื้อเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา
ดีดีดี21เอาครับทานข้าวครับผม นี่ กินกับข้าวก็อร่อย นี่ยังซอสเจ้าคือเห็ดเอาเปาะแต่ถึง
เอาอีกบ่ล่ะว้าย มะม่วงหล่น เอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
อย่ากินเค็มเค็มหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อย โคตรแซ่บ Put some soy sauce on the rice. Grab some salt pork.
โอ้ร้อนมากเลย อ่ะน้ำนะลูก
ครับ
ปลากินได้ยัง
เดี๋ยวแล้ว แซ่บ พวกเราซื้อปลาจากไหน
นะ
ซื้อปลาที่ไหน
ซื้ออยู่ตลาด
บ้านน้องใหญ่อ่ะ
บ้านนนทัน
อ๋อมองโรงเรียนโรงเรียนอ่ะ
ตลาดบ้านนน ลงหน้าโรงเรียน อันนี้จะให้ใส่จานให้ไหม
บ่มี ไม่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยนะ
นี่เลย หนังไว้กินสุดท้าย ห่อนแท้
คุณโนจะปอกมะม่วงกิน
มันบอกไงนั่งปอกเลย
อืม
บอกให้กูกินน้ำ
เดี๋ยวจะปอกให้อย่างอร่อยเลยมะม่วงแก้วอ่ะ
เลย
มะม่วงแก้วเป็นมะม่วงที่อร่อยที่สุดอร่อยกว่ามะม่วงมัน
ไม่ใช่อกล่องเหรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่มะม่วงอกล่องเหรอ
อกล่องมันกินสุกไงอันนี้เป็นมะม่วงที่ว่ากินดิบกินสุกกินอะไรได้หมดเลย
เหรอ
กินได้ทุกอย่างดิบดิบก็กินเป็นยำเป็นอะไรได้
กินกับเหล้าได้ไหม
กินกับเหล้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันกินแล้วมันคนมัน กินเหล้ามันไม่ดีหรอ
เหรอ
อืม ตับจะพังเอานะบอกให้
ปลาอร่อยมาดู
ครับ
ปลาโคตรแซ่บ
ปลาอร่อยครับ ก็โกโนจะทอดให้อูวันนั้นแล้วอูไม่มากินไงโกโนเลยไม่ทอดอ๋อเฮียเอว่าจะมาแล้วมันไม่มา
อ๋อมันนั่นที่ก็ไม่มาใช่ไหม
ไม่ได้เรียก ขี้เกียจเรียก
เอามาปอกอยู่พี่ ม่วงไหม
ออกอยู่นั่นเตะ
เออเอามาเนี่ยมาห้องพี่นี่มานั่งคุยกัน ไปดีปอกอยู่เดียว
พี่เอบอกว่าจะมากินข้าวแล้วเขาไม่มาโกโนก็เลย เก็บปลาไว้ยังไม่ได้ทอดเพิ่งจะมาทอดเนี่ยแหละ
อืม แซ่บ
มันเป็นปลาแดดเดียว แล้วเขาแล่แต่เนื้อ ขายไม่แพงด้วยนะกิโลหนึ่ง200 บาท
ทำไมคุณโนไม่เอามีดที่มันถากออกแล้วมันจะเป็น
อ๋อไม่โกโนไม่ชอบโกโนชอบใช้มีดนี้ มีดสองคมใช่ป่ะ
มันไม่กินเนื้อมะม่วงเหรอ
กินก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
มันจะกินนิ้วเหรอ
มันก็กินไม่เยอะไงโกโนผักปอกเป็นไงเราต้องปอกเป็นด้วยคนปอกไม่เป็นก็ อาจจะนั่นอยู่แต่โกโนปอกประจำ
บาด
โกโนเป็นคนชอบกินไงชอบกินมะม่วงแบบนี้ เดี๋ยวใส่จานให้ มะม่วงเนี้ยหากินยากกิโลหนึ่งแพงกว่ามะม่วงพวก
เออ อืม
เขียวเสวยอีกอ่ะ เขียวเสวยยังโลหนึ่ง30-40 บาทตัวเนี้ย50 บาท โลหนึ่ง แต่ก็ไม่ค่อยมีราคาหรอกบางคนเขาต้องคนชอบกิน เขาถึงจะซื้อ อ่ะอูชิมดูอร่อยไหมเดี๋ยวจะปอกให้อีกลูกหนึ่ง
เอาให้กินเขาก่อนแนะ
มีแต่ลูกน่ากินเนี่ย
เออ
อูชอบสุกหรือไม่สุก ชอบแข็งไหม
สุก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 
ชอบสุกเหรอ โอ้ยกินคือผู้เฒ่าเลย
เอาไม่สุกก็ได้อ่ะ
เออ อันเนี้ยลูกใหญ่มากคุณอู
เทาแล้วเนาะ
คุณอูนี่ลูกเนี้ยสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปล้างก่อนนะ
เออเออ เออ โอ้ยร้อนตายแน่
เมื่อวานพวกโกหมวยมาตัว
ไม่
โกหมวยมาจากกรุงเทพ
เออ
กับพี่ปุ๊กอ่ะ
เออ
ก็มากินข้าวอยู่บ้านเราเนี่ยแหละ
เออ
คุณปู่ไม่อยู่
เป็นยังไง
โอ้ยมวนขนาด
แต่เฮ็ดหยังให้เพิ่นกิน
แตกแซวซะ โกหมวยทำขนมจีนแกงไก่มาให้กิน
อืม
โกโนก็ทอดไส้กรอกแซ่บอร่อยมาก
แซ่บปะ
แล้วก็ซื้อส้มตำไก่ย่างอะไรพวกนี้มากินกัน
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกพรุ่งนี้นี่แหละโกโนว่าจะทำหมูเค็มให้เลี้ยงเนี่ยแหละ พรุ่งนี้เขาจะมาสอยมะม่วง เขาจะกลับกรุงเทพ
มะม่วงบ้านเราเหรอ
เขาจะกลับกรุงเทพเขาจะมะม่วงไปกินกรุงเทพ มะม่วงมันอ่ะมันหาซื้อได้แต่มะม่วงแก้วที่กำลังสุกน่ากินอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี ไปกินเค็มหลายเด้อ
เดี๋ยว
เนี่ยมะม่วงพวกนี้โกโนจะเอาไว้พระเลยนี่พรุ่งนี้
ให้พระ
ไหว้พระไหว้พระได้ เอาไว้ไหว้อ่ะ แต่นี่ขอยืมมาทานก่อนลูกหนึ่ง
เรือ โอ้กินก่อนพระอีกอะ
ไม่มันมีเยอะไงมีอีกเยอะเดี๋ยวไปสอยเอาใหม่ก็ได้
อืม
จะเอาไหว้พระไม่ใช่เอาไปวัดนะไหว้พระที่บ้านเรา
อืม
พรุ่งนี้พระใหญ่พระจีน
อืม
วันพระจีน
เออกโนไอ้ผิงอิ่วแปลว่าอะไร
เป็งอิ้วแปลว่าเพื่อน
ภาษาอะไร
ภาษาจีนแต้จิ๋ว
เหรอ
มันจะมีร้านหนึ่งชื่อร้านเพ่งอิ่วใช่ไหม
เออ
แปลว่าเพื่อน
เออไม่รู้ไง
แปลว่าเพื่อนลูกเป็นภาษาแต้จิ๋วจีนแต้จิ๋ว ไม่ใช่จีนกลางเด้
จีนกลางเผิงโย
เออจีนกลางไม่รู้คนรู้ไม่รู้แต่ภาษาแต้จิ๋วนี่แหละ นี่เสร็จสุกแล้วได้มาอีก หมูถ่ายเนี่ยรับรองถ้าคนชอบกินนะเขาจะอยากกินมากเลยมัน น่าทานมะม่วงแก้วอย่างเงี้ย นี่ เอาถ่ายรูปสวย ทำไมอูรู้ภาษาจีนกลางด้วยเหรอ
นิดหน่อย
อูรู้ภาษาจีนกลางด้วยเหรอ
เราไม่เอามะม่วงสุกเพราะมะม่วงสุกมันกินกับข้าวได้
รู้คนชอบกินมะม่วงแบบนี้
เหรอ
อูจะกินมะม่วงสุกเหรอ
ไม่เป็นไรกินนี่ก็ได้
มะม่วงสุกจะไปปาดให้ไง ลูกสุกก็พี่ เอาไหมถ้าเอาจะปาดให้
อร่อย
กินกับข้าวนี่ผู้เฒ่าดิ
เออ
เอาปะ
เออเอามา
เอาปะ อันนี้ข้าวหวานแล้ว เอาไหมจะเอาจะปอกเขาไม่เอาไม่ปอก
เอามาดิ
กินได้ยังปลา
ได้ละ เลิก เริ่มโอเคละ มันยังแอบร้อนนิดนึง
หมูเค็มเค็มไหม
ไม่เค็ม
พอดีไหมพอดีไหม
พอดีอยู่แต่น่าจะเค็มกว่านี้หน่อยมันต้องเค็มไง
เหรอโกโนกลัวมันเค็ม
มันต้องแหลมแหลมหน่อย
เออเหรอ
อันนี้มันต้องเอามาจิ้มอีกทีหนึ่ง
อืม
อย่างว่าโกโนทำรส อ่อนรสกลาง
รสจืดรสอ่อนโกโนจะรสอ่อน บางคนกินก็บอกเค็มไม่อยากกินเค็มไง
อืม
กินเค็มก็ไตทำงานหนักอะโห กินตามใจปากมากก็ไม่ดีควรจะกินจืด
โอ้ยเปรี้ยว มันก็เปรี้ยว
ๆอันนี้แหละมันจะเปรี้ยวๆหวานๆว่าเด็กโกโนดันทุลังมาก ถ้าอูจะกินกับข้าวมันต้องเป็นมะม่วงอกร่อง มันบ่แม่นบักม่วงอันนี้
เอ้ยโอ๊กได้ก็ได้หรอก
อกร่องมันถึงจะกินหวาน อ่ะ เอามะม่วงสุกมาแล้ว
เออหวานหวานหวานน้ำข้นเลย
หวานน้ำข้นเอานี่กินลูกเล็กๆเนี่ยอ่ะ
ทิชชู่อยู่ไหน
คุณหมอเมา
มีคนอยู่หน้าบ้านมัน
พ่ออัว กินแบบนี้ต้องไปกินข้าวอีกไหมเนี่ย
หืม
ต้องไปกินข้าวเย็นอีกไหมเนี่ย
กิน
อ่า กินเยอะเกินไป
กินเรื่อยๆ หิวก็กิน
มันกับบรอใช่ไหม กินเค็มเกิน ผมอยากเอาหมาไปหาหมอ
หมาเป็นไรอ่ะ
หมาขาตก
มีรถทับมันเหรอ
ไม่ มันอ้วนแล้วมันก็ลงผิดจังหวะมันเลยช้ำ นี่นี่นี่น้ำโอ้โอ้
มันเย็น
เหมือนกัน อูถ้าอูจะเอาน้ำอ่ะอูไม่มีอูไปที่ซื้อร้านที่20 บาทนะมันขาย48 บาทอ่ะ
ร้านอะไรวะ
เอาขวดใหญ่ ร้านที่20 บาทน่ะไปตรงเนี้ยอยู่ตรงหนองใหญ่จะมีอยู่ร้านหนึ่งผลขึ้น เข้าใจไหม ขวดเอาขวดใหญ่ใส่
ขอบคุณครับที่ติดตามครับ อร่อยมากครับ very good food with Gano แล้วโกโนต่อไปเป็นทำเมนูอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่มีอ่ะตอนนี้ยังไม่มีแผน
ใช่ไหม อืมโอเค
ไว้อุดอูอยากกินอุดอูค่อยมาบอก
โอเค โอเค
ทำหมูเค็มเหรอ
ใช่ อร่อย
ปลาทอ
กดติดตามด้วยนะครับ Please subscribe.